โอเคครับโอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ชื่อ BYBAMBAM ค่ะ
ครับผมตอนนี้เป็นศิลปินอิสระหรืออะไรยังไงลองเล่า
เป็นศิลปินอิสระค่ะ ก็เป็น artist full time เลย
ครับผมวันนี้เราอยู่ในนิทรรศการอะไรครับผมลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ชื่อนิทรรศการคือ Words are Hard, Art is Easy ค่ะ ก็คือแบมเป็น
ครับผม
dyslexic ค่ะ dyslexic คือโรคที่อาจจะอ่านหนังสือช้ากว่าคนอื่นแล้วก็สะกดคำไม่ค่อยถูกค่ะ ก็เลยเป็นแบบที่มาของนิทรรศการในวันนี้ แล้วก็ character ของแบมก็คือ character ที่เป็นหน้าตาที่คนอาจจะจำได้ว่าเป็นจมูกแล้วก็มีขีดสองเส้นใต้ตาเหมือนแบบเป็นภูมิแพ้แล้วก็นอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเป็น character นี้ ส่วนexhibition ในวันนี้นะคะ ก็เริ่มจากชิ้นนี้เลยดีกว่าก็
ได้ลองเล่าให้ฟังเป็นงานอะไรยังไง
คืองานทั้งหมดจะเป็นเหมือนแบมจะ
ครับ
วาดตัวเองในแต่ละช่วงวัยของตัวเองเช่นแบบว่าอันนี้เป็น
อืม
วัยเด็ก
ครับผม อ่าครับผม
แล้วตอนเด็กอะแบม สะกดคำไม่เป็นนะคะ
อ่า
วิธีการแก้ปัญหาของแบมก็คือการเอา
โพสต์อิท
post it มาแปะตามแบบว่าอันนี้แบบ
อ่า ว่า
lamp อันนี้ table อะไรอย่างนี้แบบว่าเราจะสะกดคำยังไงสุดท้ายก็คือจบโดยที่ทานโดนคุณพ่อด่าเพราะมันเปลือง post it
อ๋อแต่ว่าก็เป็นวิธีการของเราในนำเสนอใช่ครับออกมาสวยสีสันค่อนข้างสดใสอันนี้เทคนิคอะไรครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้อะคริลิกบน canvas ค่ะ
เป็นแคนวาส
แล้วก็มีแบบใช้ airbrush มีนิดหน่อยๆบ้างบางจุด
อันนี้ก็คือลง airbrush ไป
ใช่ค่ะ
เล่นเฉดเล่นน้ำหนัก ในส่วนตัวนี้นะครับผม สวยตัวส่วนตัว character นี่ก็เป็น character ที่หนูสร้างขึ้นมาเป็นตัวเราเป็น BYBAMBAM
เป็นว่า ใช่ค่ะ เป็นวาดแบบเองเมื่อก่อนแบบย้อมผมสีส้มก็ <laughs> ตอน paint
อ๋อเมื่อก่อน ผมสีส้ม
ใช่ก็เลยแบบ paint เป็นสีส้ม
อันนี้ก็เป็นความสุขตอนเด็กๆก็แปะ Post-it ไว้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเหมือนเป็นการที่แบบทำให้เรา สะกดคำได้ถูกต้องอย่างเช่นแล้วเขาก็เคยมีคนบอกว่าไออย่างไอน์สไตน์อะค่ะ
อ่า
เขาก็อาจจะเป็นโรคนี้เหมือนกันเพราะว่าตอนเด็กอะทางไอน์สไตน์ค่ะเขาออกจาก
อืม
ระบบการศึกษาเร็วกว่ากำหนดแล้วเพราะว่าเขาเรียนไม่รู้เรื่อง เขาแล้วเหมือนการที่เราแบบว่าด้อยอย่างหนึ่งอาจจะดีในอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะเป็นโรคนี้เหมือนกันของแบมก็เลือกที่จะวาดรูป
คือเดี๋ยวนี้ content ของเด็กสมัยใหม่จะเป็นอย่างนี้เนาะเขียนที่เป็นกราฟิก info graphic content ออกมาว่าวันนี้ทำอะไรหนึ่งสองสามเหมือนกับเป็น list เหมือนอย่างที่หนูทำแบบ color แล้วก็เป็น Post-it แปะอันนี้เป็นเทรนหรือเป็น
มันไม่ใช่เทรนด์ค่ะเหมือนมันเป็นการแก้ปัญหาของแบมตอนเด็กที่แบมไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งเนี้ยมันสะกดว่าอะไรเฉย
อืม อืมเฉพาะภาษาอังกฤษใช่ไหมครับในส่วนตัวนี้
ๆจริงๆเป็นทั้งสองภาษาเลยค่ะ
ตุ๊ก เป็นทั้งสองมีแต่ว่าที่ในรูปที่มานี่เป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่แล้ว
เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าแบมเรียนแบบเป็นภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอืม
สีสันสดใสจังเลยผสมสีเองไหมหรือว่าใช้สีจากหลอดเลยหรืออะไรลง
ผสมค่ะเป็นผสมทั้งหมดไม่ได้มาจากหลอดเลย
อ่า โอ้แล้วเราทำพาสเทลอย่างเขียวพาสเทลอย่างชมพูชมพูก็มีเฉดนะมีน้ำหนัก เข้มปะลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งส่วนใหญ่เวลา
ก็เป็นสี
เหมือนอย่างที่อธิบายในวิดีโออะครับ
อืม เป็นสีที่แบมชอบอยู่แล้วด้วยแบมชอบโทนสีประมาณนี้แล้วก็ถ้าถามว่าทำยังไงถึงได้แบบว่าสีมันพอปขนาดนี้ก็
อืม
อาจจะ มีการผสมสีนีออนเข้าไปอาจจะราคาสูงกว่า
สีนีออน
ปกตินิดนึงแต่เป็นสีอะคริลิกเหมือนกันนะคะแต่ผสมนีออนเข้าไปแบบไม่ได้มาจากหลอดนะคะผสมให้มันดูแบบ
อืม อืมอืม
ดูสดกว่าปกติใช่
ให้มันดูสว่างขึ้นดูสะท้อนแสงนิดๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะรู้สึกไบรท์ขึ้นใช่ไหมส่วนรายละเอียด
อืม
detail อะไรพวกนี้ก็วาดตาม เป็นลักษณะงานออกมาเป็น pop art การ์ตูนไหมเวลาเรากำหนดนิยามของงานของเราเราเรียกว่าอะไร
คิดว่าเป็น Pop Art Surreal ณตอนนี้นะคะคิดว่าตอน
surreal
ในต่อต่อไปก็จะพัฒนาไปแนวอื่นบ้างแต่ว่าตอนนี้เป็นคิดว่าเป็น
อืม
Pop Art Surreal ค่ะ
สวยนะครับสีสันสดใสเดี๋ยวลองพารูปต่อไปน่าสนใจอันนี้คือเห็นหน้าเราเต็มๆเลย
อันนี้ ใช่อันนี้คือตอนที่ทำย้อมผมเป็นสีน้ำตาลแล้ว
ครับผมอ๋อ
ก็เลยเออเป็นแบบนี้แล้วก็ รู้จักหนังเรื่อง Clueless ไหมคะ หนังนานมาแล้วน่าจะแบบปี 2000อะไรเงี้ยคือนางเอกอะชื่อแชร์คือเขาอะเป็นคนที่ทั้งสวยทั้งรวยทั้งเก่งแล้วเขาแบบทำได้ทุกอย่างเลยแล้วก็มันจะมีชุด
อ่าลองเล่านิดนึง ครับ
iconic outfit ของเขาที่เขาใส่อย่างนี้ในหนังแล้วแบบว่าเราชอบเขามากๆที่เขาแบบว่าทำได้ทุกอย่างแล้วก็เป็นคนนิสัยดีอะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาวาด
อืม อื
<laughs> เอาเป็นตัวเองที่แบบใส่ชุดใช่ใช่
ม ใส่ character เขา สวยนะครับแต่ก็มี detail มีรายละเอียด อะไรหลายๆอย่างสีสันสวยอันนี้มือใครวาด
มันเป็นมีมอะค่ะมีมที่แบบ
เป็นมีมเข้าใจครับเป็นมีมที่แบบ ทำมาเล็กๆส่วนตัวนี้เป็นลายบูบู
ลาแบบแบม
ลาแบมอ๋อเปลี่ยนเป็นชื่อเราโอเคน่ารักเนาะแล้วอันนี้
ลาแบบแบม ใช่ อันนี้คือเป็น
สะท้อนกับ
สะท้อนกลับเหมื
เหมือนกระจกดูเหมือนคิด
อน อารมณ์เหมือนเราจะทำอะไรก็ได้แล้วตอนนี้มันเป็นตัวหนังสือที่เรามองไม่เหมือนคนอื่นนะคะ
อืมเท่เท่นะครับแล้วก็ใส่รูปผลไม้ข้างบนน่ะอย่างนั้น
เป็นแผลใส่มาเฉยๆค่ะสวยๆเก๋
ใส่มาสวยๆใส่ตาใส่อะไรทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้ก็สวยอันนี้ข้างบนเทคนิคอะไรเดี๋ยวเอาก่อนเป็น airbrush
ๆอืม อันนี้เป็น airbrush ค่ะ
เป็น airbrush ใช่ไหมครับเพราะเล่นเฉดเล่นน้ำหนักอะไรตรงนี้
อืมคืออันนี้คือ concept ก็คือทางนิทรรศการของแบมก็คือมันมีทั้งยุคอนาล็อกหรือ ยุคดิจิตอลต่างๆ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนนาฬิกาเข็มที่ว่า อาจจะเป็นตัวแบมเองที่
อืม
อ่านนาฬิกาเข็มยาวกว่าคนอื่นแล้วก็จะเป็นทีวียุคเก่า เหมือนตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่ยังทันยุคอย่างนี้อยู่
อืม อ่า
แล้วก็อันนี้ main หลักเลยก็คือเป็น crossword ที่แบมไม่สามารถเล่นได้ไม่สามารถ
โอเค อ๋อไม่เล่นได้ได้ไหม
enjoy ได้เพราะว่ามันต้องใช้ตัวสะกด
ใช้ ตัวสะกดคำศัพท์
ใช่ ใช่ก็เหมือนเราไปแอบอยู่ใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคสีสันสดใสเนาะได้ครับโอเคดูฝั่งนี้ เอออันนี้ลุกเป็นไฟเลย
อันนี้มาจาก
โอเค
น่าจะเคยเห็นแบบเป็นมีมหมา
อืม
ที่แบบดังในช่วงหนึ่งตอนนี้ก็ยังดังอยู่มันจะเป็นมีมหมาแล้วก็เขียนว่า it's fine แต่ว่าแบบเอามาเปลี่ยนใหม่เป็น character ของแบบที่มีหนังสืออยู่ วันนี้แล้วเขียนว่า today is the first time I feel okay about it ก็คือมันเป็นวันแรกของแบมที่แบมรู้สึกโอเคกับมันแต่ว่าเราก็ยังนั่งอยู่ท่ามกลางไฟที่มันแบบไม่ได้โอเคขนาดนั้นสักหน่อยอะไรเงี้ย
อืมโอเคเนาะก็มีหนังสือค่อนข้างเยอะเลย พอเราใส่ตัวหนังสือเข้าไปในภาพ painting เรามันเหมือนงานออกเป็นการ์ตูนการ์ตูนนิดๆใช่ไหมครับเพราะมันช่วยเล่าเรื่องนอกจากตัวภาพที่เป็น
อืม
รูปทรงอะไรหลายๆอย่าง
อืม ด้วยนิทรรศการมันด้วยแหละที่มันเกี่ยวกับตัวหนังสือแบบโดยเฉพาะเลย
อืม ได้ครับอันนี้ก็ในซุปก็มีตัวหนังสือซุปไหม
ใช่ค่ะมันเป็นซุปมักกะโรนีอันนี้เป็น art print นะคะมี10 edition ก็
art print นี่ก็คือเป็นเทคนิคเป็นปริ้นเป็น digital art ก่อนแล้วก็เอามาปริ้นออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ปริ้นออกมา
ทำไว้10 edition 10 paper 10 copy 10 number ประมาณนี้
ใช่ ใช่ อืม
ครับผมลง
ก็เป็นซุปมักกะโรนีน่าจะเคยกินที่แบบมันเป็นตัวหนังสือ เราไม่ได้ชอบตัวหนังสืออยู่แล้วแต่ว่าเราก็เลยเอามาใส่ในงานแล้วก็เขียนว่า
ครับ
you did a very okay job คือปกติแล้วอะมันจะแบบ
อืม
you did a good job or well done อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันสำหรับแบบมันก็แค่คำว่าโอเค
อื ม
โอเค job เฉยๆแบบว่าก็โอเคไม่ได้ดีหรือว่าอะไรอย่างงี้
อืม อันนี้เป็นปริ้น เราวาดใน digital art แสดงว่าเราทำงานได้ทั้ง paint มือกับ paint ใน digital art ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือรูปออกมาเนี่ยดูไม่ออกถ้าไม่บอกสมมุติว่าถ้าไม่บอกเรามีเทคนิคมันจริงๆอ่ะมันแตกต่างยากง่ายกันยังไงไหมครับ
อ๋อ อืมก็
เดี๋ยวผมขยับเข้าไฟนิดนึง
เออ ก็จริงๆเราแบมชอบ paint แบมจบ paint มา
อืม
ก็จะชอบ paint มากกว่าแต่ว่าตรงนี้เหมือน อยากให้มันมี edition หรือมีลูกเล่นใน exhibition ด้วย
ออกวัตถุประสงค์ในการทำให้ตัวผลงานมันออกมาเพื่อเผยแพร่อยากให้มันมี edition อยากอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูวาดเนี่ย
อืม
ระหว่างวาดมือด้วย painting ด้วยพู่กันนะครับกับดิจิทัลเหมือนกันเลย
ขอบคุณค่ะ
บาง
ลงหลายรอบ
คนไม่สามารถทำอย่างนี้ได้อะ
อืม
เราฝึกหรือเราเรียนมาหรือเรา
อืม
อันนี้ลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ น่าจะต้องใจเย็นๆมั้งคะแบบว่าลงหลายๆรอบจนกว่าแบบจะพอใจจนกว่าจะเนี้ยบอะไรอย่างงี้ลงสีหลายๆรอบ
แล้ว feeling ความรู้สึกในเวลาการสร้างสรรค์ล่ะถ้าอย่างลงสีเนี่ยมันมีทั้งกลิ่นสีมีทั้ง
อืม
แรงหนืดมีเวลาเราลากเขียนหรืออะไรเงี้ยกับตัว digital art ที่เราต้องเอาปากกาดิจิทัล ลากไปบนหน้าจอมันความรู้สึกมันแตกต่างกันไหมหรือว่า
อืม สนุกกว่าค่ะถ้าเป็น paint
สนุกกว่า มันเป็นเพราะว่ามันยังมันง่ายกว่ามันลบกว่ามันลบได้หรืออะไรอย่าง
สนุกกว่า เราได้ทำงาน มาอันนี้ถ้าเป็น paint มัน
อ๋อถ้าเป็น paint ถ้าเป็น paint จะดีกว่า
ใช่แบมชอบ paint มากกว่าเพราะว่า เหมือนเราได้หยิบจับอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วก่อนที่จะมาเป็นผลงานของแบมทุกชิ้นก็จะสเก็ตแบบนี้มาก่อนแบบสีให้มันแบบ finish look in sketch มาก่อนเลย
อ๋อ ก็คือเราสเก็ตด้วยดิจิตอลมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยมาทำของจริง
ใช่บน canvas
มานั่ งลงวาดเป็นของจริงเลย อันนี้นอนหลับอ่านหนังสือโตขึ้นแล้ว
อ๋อก็คือ
นอนไม่หลับ
<laughs> ใช่เป็น insomnia ด้วยก็นอนไม่ค่อยหลับแต่เราก็ยังมี
ครับผม
good relationship with book ก็เลยเหมือน เป็นการแบบ นอนกับหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เคยมีเคยทำนิทรรศการเกี่ยวกับ
ครับผม
ที่พหล MRT พหลโยธินแล้วตอนนั้นมันมีเป็นตุ๊กตาหมีมาขาย
อืม
ก็เลยแอบใส่ไว้ตรงนี้นิดนึงแต่ว่า
อ๋อก็คือเป็นตุ๊กตาหมีเป็น
ใช่แต่เป็นหน้าแบมแต่ว่าอันนี้ไม่อยากให้เห็นหน้าก็เลยแบบหันหน้าเข้า
อ่า อ๋อหันหน้าเข้าแต่นี่คือเราเคยทำตัวนี้เป็นออกเป็น art model ออกมาเพื่อมาขายอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตัวงานของหนูว่าใส่ detail ค่อนข้างที่จะเต็มรูปคือเราเห็น background เห็นแต่ว่า เป็นคนที่ชอบลง detail อย่างหมอนเนี่ยเป็นรูปดาวผ้าห่มมีลายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
จริงๆแล้วชอบ
อืม
จริงชอบมันอยู่แล้วแหละมันนั้นแต่ว่าพอมันทำอะไรที่มันต้องใช้แบบ pattern แบบเก็บ
อืม
detail เยอะมันสนุกกับมันนะคะ แล้วก็แบบชอบเห็นสีสันด้วยในงาน
แล้ว เห็นสีสันด้วยใช่ไหมแล้วมันทำให้งานยากขึ้นไหมหรือว่าเราชินแล้ว
มันทำงานมันทำให้เราสนุกขึ้นมันทำให้เราแบบ
มันให้สนุกขึ้น อ๋อแล้ว
enjoy กับมันแบบว่า spend time กับมัน นานขึ้นอย่างเงี้ย
อืมก็คือเลือกใส่ได้เกือบเต็มเลยนะมีหมอนรูปหัวใจด้วยอะไรเงี้ยคือดูแล้วมันdetail
อืม
เยอะดีสีสันสวยแล้วหนูเลือกสีได้ สวยอะครับมัน
อืมขอบคุณค่ะ
กลมกลืนดีโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่เนาะ